จริงๆ มาลองเขียนแล้วมันก็ไม่ได้ดีกว่าเมาส์สักเท่าไหร่อะนะ เอามาดูนะคะ soldier in medieval times คำว่า medieval มันมาจากคำว่า middle นะคะ middle ที่แปลว่าตรงกลาง นึกออกไหม M ลายมือ สุดยอดเลยอ๋อเดี๋ยว เอ้าอืมเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวนะคะครูไปมือไปกดโดนไอ้ที่ปิดอ่าน่าจะเป็นอันนี้ เห็นไหมคะ
ยังไม่ขึ้นค่ะคุณครู
ยังไม่ขึ้นนะ อ่าเอาใหม่เดี๋ยว อ๋อ มันปิดหน้าจอไปละอืมจริงๆ เทคโนโลยีโลสี่โลแปดเอามาละ โอเค เห็นแล้วเนาะเพราะมันบอกว่ามันนำ
ค่ะเห็นแล้ว
จ้า thank you คำว่า medieval มันมาจากคำว่า middle นะคะ middle ที่แปลว่าตรงกลางนะ ตรงกลาง ครูไม่ได้เปลี่ยนปากกา M I D D L E ขอเปลี่ยนปากกาแป๊บหนึ่งให้มันเล็กลง มันมาจากคำว่า middle ที่แปลว่ากลางนะคะ เพราะฉะนั้นเขากำลังพูดถึงทหารที่อยู่ในช่วงยุคกลางนะคะ ยุคกลาง ซึ่งทหารเหล่านี้เขา wore สวมนะคะ wear wore worn W O R N อันนั้นช่องสามนะคะ สวมสวมอะไรคำตอบก็คือสวม armor ใช่ไหมคะ armor ก็คือชุดเกราะ เพราะฉะนั้นคำตอบอันนี้ก็คือคำว่า armor เวลานักเรียนพิมพ์ต้องระวังนิดนึง ตัวอักษรเป็นตัวเล็กนะคะ ตัวอย่างที่ให้ไปก็เป็นตัวเล็ก มีบางคนถามมาว่าจะได้คะแนนไหมคะ จริงๆไม่อยากให้นะคะครูเพราะครูจะต้องกลับไปย้อนตรวจด้วยมือ ถึงจะให้คะแนนได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไร ใหม่ๆ ก็จะให้คะแนนกันไปนะ แต่ทุกครั้งครูก็จะเตือนอยู่นะคะว่าเมื่อไหร่ใช้พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ อันนี้ก็คือสวมชุดเกราะ to protect their bodies เพื่อปกป้องกายของพวกเขานะเนี่ยคำเนี้ย protect นั่นเลยอาจจะเคยเห็นคำนี้อีกคำหนึ่งคำว่า prevent นะ P R E V E N T prevent prevent จะก็จะมีความหมายคล้ายๆกับคำว่า protect ปกป้องหรือป้องกันเหมือนกัน แต่มันต่างกันตรงไหน trick tricky ของมันคือ protect มันจะตามด้วยสิ่งที่มันปกป้องนะคะ protect จะตามสิ่งที่มันตามด้วยสิ่งที่มันปกป้อง สวมเกราะเพื่อปกป้องร่างกาย แต่ถ้า prevent prevent มันจะตามด้วยสิ่งที่กันออกจากตัวเรา เช่น prevent coronavirus ก็คือป้องกันไม่ให้โคโรนาไวรัสเนี่ยเข้ามาสู่ตัวเรา อันนี้คือความต่างนะคะเนี่ยมันจะมีคำคล้ายๆอย่างเงี้ยในภาษาอังกฤษซึ่งเพื่อนก็ถามมาในข้อสี่นะคะ prevent prevent มันมักจะตา มันจะใช้กับ preposition ก็คือ from อ่า prevent แล้วก็ตามด้วย from from แล้วก็สิ่งที่ป้องกันจากตัวเรา เช่นเมื่อกี้ที่บอกว่าป้องกันไวรัสนั่นเอง prevent from virus ข้อสอง at historical reenactment events events คำนี้เป็นคำที่เราใช้ทับศัพท์เยอะในช่วงนี้ event เยอะจังเลยนะ อะไรประมาณนี้เนาะ event ก็คือเหตุการณ์นะคะ หรือเรื่องราวนะในความหมายนี้ก็คือเขาบอกว่าในเหตุการณ์จำลองทางประวัติศาสตร์ there are usually ข้อนี้ก็เป็นความสำเพร่าเผลอเลอของครูอีกเช่นกันต้องขอบคุณเพื่อนสุนิสานะ ถ้าจำไม่ผิดที่ทักครูมาเรื่องข้อสี่ ครูกลับไปเช็คดูคำตอบปรากฏว่าข้อนี้ครูเฉลยผิดนะคะ จริงๆแล้วคำตอบต้องเป็นคำว่า mock ทีนี้นักเรียนบอกอ้าวแล้วที่หนูทำไปหนูได้คะแนนไหม ข้อนี้ก็เลยถือว่ายกประโยชน์ให้นักเรียนทุกคน ใครที่ตอบ display ซึ่งจริงๆแล้วครูเฉลยไปว่าตอนแรกว่าเป็น display แต่มันเป็นการเฉลยที่ผิด ครูก็ยังคงให้คะแนนหนึ่งคะแนนนะคะ แล้วก็ไปเพิ่มคะแนนให้กับคนที่ตอบคำว่า mock ด้วยนะคะ ครูสามารถจะไปตรวจ manual ได้ แต่ก็อย่างที่บอกแล้วว่าถ้า manual เนี่ยมันไม่ไหวนะสองร้อยกว่าคน ก็เลยก็เลยใช้วิธีให้มันเฉลยแล้วก็ในทำไปใน Google Classroom เลย แต่ถ้าใครมีข้อสงสัยนักเรียนก็ทักมาถามได้นะ อย่างอันนี้คำตอบก็คือ mock ที่แปลว่าเลียนแบบ มีสงครามที่เป็นการเลียนแบบเนี่ยจะใช้ม้าจริงๆนะคะ ในการในการเลียนแบบสงครามที่เขา reenactment ขึ้นมา real horses ระหว่างคำว่า mock กับ display นั้นเขาเรียกอะไร part of speech ของมันบางทีก็ใช้ต่างกันนะคะ mock เป็น noun ในขณะที่ display เป็นได้ทั้ง verb และ noun display อาจจะหมายถึงเป็นคำนามก็ได้ อย่างเช่นจัด display บนกระจก อย่างเวลานักเรียนไปเดินช้อปปิ้งมันก็จะมีหน้าร้านที่เขาจัด display ไว้เป็นหุ่นใส่เสื้อผ้าอะไรแบบนั้น อันนั้นก็เป็น noun ได้ หรือ display เป็น verb ก็ได้ มันจะแปลว่านำเสนอหรือแสดง คล้ายๆ show นะคะ ข้อ สาม The soldiers in an army ทหารที่อยู่ในกองทัพ who ride horses are called ตรงนี้เป็น passive voice ทบทวนความรู้ คิดที่ใช้คำว่าทบทวน คิดว่านักเรียนน่าจะเคยเรียนมาแล้ว passive voice ก็คือ เอ่อโครงสร้าง <coughs> โทษค่ะ <coughs> ที่ subject จะเป็นผู้ถูกกระทำ ซึ่ง subject ในที่นี้คือคำว่า soldiers ทหาร ทหารถูกเรียก ทหารอะไรที่ถูกเรียกทหารในกองทัพ คนที่ขี่ม้าถูกเรียกว่า the cavalry นะคะ gladiators คือนักรบใช้คำว่าอะไร นักรบก็แล้วกันเนาะ gladiators อย่างเวลาที่นักเรียนดูหนังในยุคช่วงโรมันเรืองอำนาจช่วงนั้นน่ะที่ผู้ชายนุ่งกระโปรงอะนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าเขามี gladiator ลงสนามนะคะ gladiator เอ่อ gladiator โดยปกติแล้วจะเป็นจะอยู่ในกองทัพ แต่ในช่วงที่ไม่มีสงครามเราในหนังเราก็จะเห็นว่าเขาจะเอา gladiator เนี่ยมาฆ่ากันเอง มาลบมามาสู้รบกันเอง หรือเอามาสู้กับสิงโตนะคะมันมีเคยมีหนังเรื่อง The Gladiators นะที่พระเอกเป็น gladiator แล้วก็สุดท้ายถูกจับมาสู้กับสิงโตนะคะเพื่ออะไรเพื่อความบันเทิงของผู้ที่ปกครองประเทศนะคะเขาเรียกว่า gladiator แต่ถ้า cavalry อันนี้คือทหารอ่ะทหารม้านะคะ cavalry เขามีคำเรียกเฉพาะจำได้ไหมอย่างคนที่พวกพลธนูเขาก็จะเรียกว่า archer ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ cavalry นะคะเป็นคำศัพท์ใหม่ๆที่เรายังไม่ได้พูดถึงกันในเนื้อหานะคะอ่ะคำนี้มาถึงคำที่เป็นปัญหา The battle was exciting to watch as it was incredibly furious จริงๆสองคำนี้คล้ายกันมาก แต่เวลาเราเปิด dictionary ภาษาไทยเนี่ย มันจะให้ความหมายที่เหมือนกัน โหดร้าย ดุร้าย ป่าเถื่อน แต่และแต่จริงๆแล้วเนี่ย fierce ที่ออกเสียงว่า fierce นะคะ มันจะใช้กับบรรยายถึง trait T R A I T trait ที่แปลว่าบุคลิกภาพหรือต้องใช้คำว่าสันดานดีกว่านะคะ ก็คือสิ่งที่อยู่ลึกๆเข้าไปมันติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะคะ อย่างเช่น a fierce wolf อะไรแบบเนี้ยนะคะ fierce มันจะใช้จะใช้บรรยายลักษณะหรือพฤติกรรมของสัตว์หรือคนที่มีความโหดร้ายทารุณอยู่ในสายเลือด ส่วน furious สามารถใช้บรรยายการกระทำได้ดีกว่านะคะ อย่างอันนี้มันพูดถึงสงคราม มันควรจะเป็น furious นะคะ แต่บางตำราครูเคยหลังจากเพื่อนถามครูก็ไปลองเปิดดู มันก็จะมีบางบางแหล่งนะคะ สืบค้นนะที่บอกว่า fierce กับ furious เนี่ยใช้ได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่แล้ว furious เขาจะให้ความหมายที่ต่างไปจาก fierce ก็คือ fierce ใช้กับ แสดงถึงพฤติกรรมของคนนะคะ ก็ขอบใจเพื่อนที่ถามมานะคะ อ่ะเดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอ ส่วนนี้เอาไว้นะ แล้วก็จะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของเรา นะคะ ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของเราเพื่อจะเก็บไว้ให้นักเรียนได้ดู กันว่าที่เราเฉลยกันไว้มันคืออะไร ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อ ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อให้คนที่อาจจะวันนี้ไม่สะดวกเข้ามาเรียน หรือว่าคนที่เข้าเรียนแล้วอาจจะฟังไม่ทันหรืออะไรได้ได้เข้ามาดูนะคะ ติดปากกาไปด้วยก็ไม่เป็นไรอะเนาะ อันนี้เป็น คาบที่ อันนี้ห้องเราหกทับ เอเมื่อกี้ ครูใส่ผิดต้องอันนี้ อันนี้เมื่อกี้ต้องเป็นห้องหนึ่ง ห้องหนึ่งคาบที่สี่สไลด์ที่สองเดี๋ยวครูต้องเปลี่ยนชื่อนี้ โอเค เซฟไว้แล้ว นะ มาดูอันที่สองต่อไป มาดูอันที่สองต่อไป เมื่อกี้ยังไม่ได้แคปหน้าจอไว้ เดี๋ยวขอแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ก่อน ตอนนี้มีสามสิบ สามสิบสามคน นะก็ต้องบอกกับคนที่เพิ่งมานะคะว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวครูอันนี้ยังไม่เช็คว่าช้าแล้วกันใครเข้าหลังจากนี้เราก็ถือว่าช้าเพราะเมื่อกี้ครูไม่ได้เก็บเอาไว้ ตอน สิบเอ็ดโมงสิบรู้สึกจะไม่ได้เก็บหน้าจอไว้นะเมื่อกี้ว่าจะเก็บแล้วก็ลืม งั้นใครเข้าช้าหลังจากนี้ ก็จะถือว่าเลทนะคะเลทสองครั้ง ก็คือขาดหนึ่งครั้ง ครูแคปหน้าจอไว้อันนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วเนาะ อ่ะมาดูอันต่อไป นะคะ มาดูหน้าจอต่อไป โอเค อันนี้ จะเป็นงานที่ให้นักเรียนทำ ในสมุดใช่ไหมคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมา ก็คือให้นักเรียนโยงเส้น เออไม่ใช่ ให้นักเรียนเขียนประโยค เอามาเชื่อมกันระหว่างคอลัมน์ทางซ้ายกับคอลัมน์ทางขวาให้มันเป็น phrases ก็คือให้มันเป็นวลีที่มีความหมายขึ้นมานะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่ง fire <coughs> fire เป็น verb จะสังเกตเห็นว่า เจ็ด คำนี้เป็น verb ทั้งหมดนะคะ verb คำว่า fire คู่กับอะไรจึงจะได้ความหมาย มันก็จะคู่กับคำว่า cannon ใช่ไหมคะ fire จะคู่กับคำว่า cannon ก็จะได้ความหมายว่ายิงปืนใหญ่ ส่วนคำที่สอง คำที่สอง ride ก็จะคู่กับคำว่า on horseback ขี่ขี่ม้า หรือบอกว่าอยู่บนหลังม้าก็ได้นะคะ คำที่สามก็จะเป็นคำว่า carry carry ก็จะคู่กับคำว่า carry ที่แปลว่าถือ ก็จะคู่กับคำว่า weapon carry weapons ถืออาวุธ dress up เหมือนคำว่า dress หรือเหมือนคำว่า wear ก็ได้ dress up หรือ wear สวม สวมอะไร สวม armor dress up in armor ถ้า wear หรือ wear ที่แปลว่าสวมจะไม่ต้องมี in ตรงนี้นะคะ แต่ถ้า dress up จะมีคำว่า in ด้วยนะคะ รูปแบบการใช้จะต่างกันนิดนึง แต่ความหมายคล้ายๆกัน ต่อไปคำว่า fight ต่อสู้ ต่อสู้ด้วย a bow and arrow นะคะ fight with a bow and arrow ต่อสู้โดยใช้คันธนูและลูกธนู ต่อไป ใช้แล้วสีเขียว เปลี่ยนเป็นสีฟ้าอ่อนบ้าง reenact reenact ที่แปลว่าจำลองใช่ไหมอันนี้ก็จะคู่กับคำว่า battle reenact battle ก็คือจำลองการต่อสู้นั่นเอง เหลือสุดท้ายคำว่า take take เป็นคำที่แปลเดี่ยวๆไม่ค่อยได้ หรือใช้ไม่ค่อยใช้เดี่ยวๆ เขามักจะใช้คู่กับคำอื่นๆนะคะคำนามตัวอื่นๆ อย่างเช่นในที่นี้อ่ะ อย่างเช่นในที่นี้ take ตามด้วย picture มันจะแปลว่าถ่ายรูปนะคะ ถ้าถ่ายรูปเดียวก็ take a picture อันนี้ take pictures ก็คือถ่ายหลายรูปนะคะ take นักเรียนจะเห็นอาจจะเคยเห็นบ้าง take เมื่อตามด้วยคำนามหรือตามด้วย preposition ที่ต่างออกไปความหมายมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ อย่างเช่นคำว่า take ถ้านักเรียนไปตามด้วยคำว่า place ถ้านักเรียนตามต่อคำว่า take ด้วยคำว่า place P O L A C E take place อันนี้จะแปลว่าเกิดขึ้นนะคะ take มันสามารถทำตามด้วยคำอื่นๆ แล้วมีความหมายต่างออกไปได้เยอะแยะไปหมด อ่า เดี๋ยวแคปหน้าจออันนี้เก็บไว้แล้วก็ครูจะส่งไปให้นักเรียนในไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก็นักเรียนจะได้เอามาให้ดูได้นะ อันนี้เหมือนครูจะเซฟไปแล้ว ก็หลังจากนี้นะคะสัปไม่ใช่สัปดาห์หน้า ชั่วโมงหน้านักเรียนก็ครูไม่มีมีตเพราะว่า เดี๋ยวจะมอบหมายงานให้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเเรื่องของ present simple กับ present continuous นะคะนักเรียนถ้ามีหนังสืออยู่ในมือเปิดดูหน้า หนึ่งร้อยสิบสอง ลืมบอกให้เอาหนังสือมาด้วย ในหน้า หนึ่งร้อยสิบสอง จะเป็นส่วนที่เป็น grammar grammar จะเริ่มต้นตรงนี้นะคะ grammar จะเริ่มต้นที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูเดี๋ยวครูจะมีคลิปนะทำเป็นคลิปเอาไว้อธิบายเรื่องของการใช้ present simple กับ present continuous นะคะ เปรียบเทียบว่าสองอันนี้มันใช้เหมือนหรือต่างกันยังไง มันจะมีบาง point ที่สองอันนี้ใช้เหมือนเหมือนกัน คือใช้กับเหตุการณ์ที่เป็น plan หรือแผนการในอนาคตนะคะ ไม่ได้ใช้เป็นปัจจุบันนะ ใช้เป็นอนาคต ก็หลังจากดูแล้วก็จะมีงานให้ทำในนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นชั่วโมงหน้า อันนั้นที่ครูกำลังพูดอยู่ก็คือ present simple present continuous เป็นงานที่ให้นักเรียนเข้าไปดูคลิป แล้วก็ตอบคำถามแทนการมีตนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการบ้านให้ไปทำนะคะ จะมอบหมายการบ้านให้ไปทำช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือหรือช่วงว่างนะคะ ก็ไปทำส่ง อย่างที่บอกก็คือทุกครั้งที่นักเรียนทำงานส่งมีคะแนนให้ทุกครั้งนะคะ มีคะแนนให้ทุกครั้งอุตส่าห์เสี่ยงว่ากล้องมันจะติดไหม ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ฝากอีกครั้งหนึ่งหลาย ๆ คนที่ยังไม่ใช่โปรไฟล์หน้าตัวเอง หรือเป็นโปรไฟล์รูปเด็กเล็กเด็กน้อยอะไรนะหน้าหมูหน้าแมวอะไรพวกนี้ก็ไปเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์หน้าตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ครั้งหน้าขอดูหน้าบ้างนะคะ ครูคิดถึงครูจะได้คลิกดูหน้าเธอใหญ่ ๆ บ้างนะว่าหน้าตาเป็นยังไงสวยหล่อกันแค่ไหนนะคะ สิวเม็ดที่แล้วหายหรือยังอะไรประมาณนี้ จริงๆ ครูอยากเปิดกล้องแต่อย่างที่บอกว่ากล้องมันเสียเนาะอ่ะ อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย ครูจะเซฟหน้าจอไว้ ตอนนี้เรามี สามสิบห้า คนเหมือนจะเพิ่มมาจากเมื่อสักครู่นี้ สามสิบห้า คน เดี๋ยว สามสิบห้า คนสุดท้ายนี้ที่อยู่ด้วยกันมีใครนะคะ แต่อย่างที่แจ้งไปแล้วว่าหลังจากเมื่อกี้นี้ตอน สิบเอ็ดโมงยี่สิบหก นาทีใครที่มาหลังจากนั้นครูจะเช็คว่าสายแล้วนะ แล้วก็ครั้งหน้าขอเป็นไม่เกิน สิบห้า นาทีนะคะ อย่าเลทเกิน สิบห้า นาที เกิน สิบห้า นาทีถือว่าเช็คขาด เอ่อไม่ใช่เช็คขาด เช็คว่าสายนะคะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนักเรียนปิดหน้าจอไปได้เลย ไม่เรียกชื่อไม่อะไรทั้งนั้น ใครยังค้างอยู่ ใครยังค้างอยู่เท่ากับไม่ได้ฟังครู จะเช็คขาดนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ See you next time ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ